มาสเตอร์การ์ดบอกว่ากรุงเทพเนี่ยนะครับติดอันดับ เจ็ด ของโลกสำหรับการ ที่ต่างชาติจะมาเที่ยว และสัญญาณการฟื้นตัวของประเทศไทยปีหน้าจะแตะ สี่สิบ ล้านคนเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย แต่ก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากนายเดวิดแมนซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายเศรษฐศาสตร์เอเชียแปซิฟิกของ มาสเตอร์การ์ด ท่านผู้ชมรู้จัก มาสเตอร์การ์ด ไหมฮะมันเป็นแบรนด์หนึ่งที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการชำระเงินผ่านระบบเรื่องบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ตีคู่สูสีมากับค่ายวีซ่านะครับส่วน มาสเตอร์การ์ด เนี่ยนะฮะพูดถึงเรื่องของการฟื้นตัวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยรู้ไหมครับว่าถ้าจัดอันดับไล่เรียงกันแล้วเนี่ยนะฮะประเทศไทยฟื้นตัวทางด้านภาคเศรษฐกิจท่องเที่ยวเนี่ยช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านเยอะ แล้วก็ช้ากว่าประเทศที่แบบขนาดใหญ่ๆเยอะนะครับแต่แต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับไปปลาย สิบเก้า แล้วเจอโควิดถูกไหมฮะเสร็จแล้ว ยี่สิบเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะยี่สิบเอ็ดเนี่ยพีคสุดๆเลยนะฮะยี่สิบสองพอเริ่มเห็นสัญญาณอ่อนตัวแต่ว่ายังไม่หมดวิกฤตเสร็จแล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะครับคือปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับว่านับตั้งแต่ก่อนที่จะเจอโควิด สิบเก้า เนี่ยเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบเก้า ล้านคนนะครับเศษเศษนิดๆนั่นคือปี สองพันสิบเก้า เสร็จแล้วก็หายวับไปเลยนะฮะจนกระทั่งถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้คาดว่าประมาณ สามสิบแปด ล้านคนได้ไม่ถึง สี่สิบ แล้วก็ไม่ถึง สามสิบเก้า ล้านคนด้วยนะฮะนั่นก็แสดงว่าอะไรครับใช้เวลาเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ปีเข้าไปแล้วนะครับกับการที่เราพยายามจะดันตัวเลขให้กลับมาได้เป็น สี่สิบ ล้านคน ซึ่งมุมมองของเขาก็บอกว่าการฟื้นตัวที่แบบว่าเร็วที่สุดจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่นะครับอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเอาตัวเลขใกล้ๆนี่นะฮะตีซะว่าถ้ายึดเป้าตอนปี สองพันสิบเก้า คือ สามสิบเก้า ล้านคนเศษๆเนี่ยปีนี้เราได้ประมาณ สามสิบแปด ล้านนี่นะฮะก็แสดงว่าประมาณเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรอปีหน้า แต่สิ่งที่พูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่าสถาบันสถาบันวิจัยด้านเศรษฐกิจของ มาสเตอร์การ์ด เนี่ยนะฮะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องรายงานดูแนวโน้มการท่องเที่ยวปีนี้ที่เรียกกันว่า เอ็ม อี ไอ Travel Report นะครับถามจากใครรู้ไหมถามจากคนที่ถือบัตร มาสเตอร์การ์ด เนี่ยนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะฮะและมี สิบสาม ประเทศที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิก ถามเยอะเหมือนกันนะฮะทีนี้พอถามทั้งหมดก็พบว่าอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เขามองว่าการฟื้นตัวของท่องการท่องเที่ยวประเทศไทยในปีนี้เนี่ยนะครับน่าจะใกล้เป้าหมายที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนโควิดเนี่ยเข้าไปทุกขณะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควรนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่า ในช่วงสิ้นปีเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะเที่ยวไทยหรือเที่ยวนอก มากกว่ากันหมายถึงถ้าเที่ยวในไทยก็คือเที่ยวประเทศไทยนี่นะฮะแต่ถ้าเที่ยวนอกในที่หมายความว่าเที่ยวต่างประเทศเลือกได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเที่ยวไทยมากกว่าก็พิมพ์ไทยแต่ถ้าเลือกเที่ยวต่างประเทศหรือเที่ยวนอกก็พิมพ์ว่าเที่ยวนอกก็พอแล้วส่งมาเลยนะครับทีนี้โอกาสในการฟื้นตัวตรงนี้ก็ปรากฏว่าแน่นอนครับระหว่างทางตรงนี้ไปเนี่ยประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองสำคัญด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภูเก็ตหรืออะไรก็แล้วแต่สมุยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับ top ห้าหรือ top สิบ อยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งปรากฏว่าเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบการจัดอันดับล่าสุดก็ปรากฏว่าประเทศไทยนี่นะครับการเดินทางท่องเที่ยวในปีนี้จะขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันแม้แต่อีกค่ายหนึ่งที่เขามองก็คือ Collier นะครับเอาโทษนะ Collider นะฮะ Corridor นี่เขาบอกว่าถ้าดูข้อมูลตรงนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามานะครับในประเทศไทยจากโซนเอเชียแปซิฟิกหมายถึงในโซนนี้เที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับน่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับก่อนเกิดช่วงโควิด สิบเก้า นะครับทีนี้นอกจากนี้แล้วนี่นะฮะในส่วนของฝ่ายวิจัยของ มาสเตอร์การ์ด เนี่ยเขาก็เทียบเคียงไปหมดจนเสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ยเขาบอกว่านาทีนี้นี่นะครับเงินบาทที่เริ่มแข็งค่าเนี่ยนะครับมันอาจจะมีผลกระทบในแง่ของการคุมค่าใช้จ่ายเวลาที่นักท่องเที่ยวมาถึงเมืองไทย คือก่อนหน้านั้นก็อาจจะแลกไว้อยู่พอเริ่มแลกไว้ดักหลังจากที่แข็งแล้วก็คงจะไม่แลกแล้วครับเพราะว่าแลกแล้วมันแพงถูกไหมฮะแต่ถ้ามาถึงแล้วเนี่ยก็จะเริ่มจำกัดในเรื่องของการใช้ งบประมาณการท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อที่เราเสียไปนิดนึงนะครับในช่วงที่บาทมันแข็งจริงๆนี่นะฮะทีนี้พอดูกันเสร็จใน เอ็ม อี ไอ Travel Report สองพันยี่สิบสี่เนี่ยยังบอกไปเลยนะครับว่าเขาจัดกันเสร็จเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยนะฮะอยู่ในอันดับเจ็ดจุดหมายปลายทาง ที่มาแรงมากๆโดยเฉพาะในช่วงตอนมิถุนายนถึงสิงหาคมที่ผ่านไปนั่นคือฤดูร้อนแต่ในขณะที่มองไปถึงปลายปีนี้กรุงเทพก็จะไม่หล่นในอันดับที่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับประเทศไทยยังเป็นอันดับสามสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากเอเชียแปซิฟิกอันนี้ก็คือในโซนใกล้เคียงกันนะครับเอเชียแปซิฟิกก็ว่ากันด้วยแถบเอเชียก็เลยแปซิฟิกก็ไปว่าทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาทางฝั่งตะวันตกนิดๆนะครับส่งเข้ามาเราก็เป็นอันดับสามกันนะครับทีนี้อันดับที่หนึ่งนี่นะฮะ นักท่องเที่ยวที่มาจากสิงคโปร์และฮ่องกงอันดับสองก็มาจากฟิลิปปินส์นะครับอันดับสามก็มาจากเบลเยียมและอันดับสี่ก็มาจากสเปนนี่หมายถึงว่าคนจะมาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าพอมันพ้นช่วงของซัมเมอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับ เอ็ม อี ไอ Travel Report สองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะครับยังพูดถึงด้วยซ้ำไปครับว่าแรงส่งของการท่องเที่ยวในบ้านเราโดยเฉพาะช่วงปลายปีอันนี้น่าสนใจอย่างมากๆนะฮะถ้าดูภาพรวมทั้งหมดก็แสดงว่าช่วงตกฤดูร้อนซัมเมอร์ของฝรั่งก็คือมันจะประมาณเท่านั้นมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับเรากรุงเทพถูกจัดในอันดับเจ็ดทีนี้พอเข้าสู่ช่วง high season เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงส่งในทิศทางบวกระดับหนึ่งนะครับนี่ถ้าเกิดไม่เจอปัญหาบาทแข็งถ้าไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวถ้าไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะภัยพิบัติทางธรรมชาติทางภาคเหนือซึ่งก็เป็นส่วนที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบไปกันเนี่ยนะครับก็เลยจะทำให้นะแรงส่งของการทำให้ตัวเลขการท่องเที่ยวของบ้านเราโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนั้นน่าจะเข้าใกล้ประมาณสามสิบเก้าล้านคนนะครับอันนี้หมายถึงเฉพาะชาวต่างประเทศกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีระดับหนึ่งที่ว่าเราเองก็ถูกจัดให้มีแนวโน้มจะฟื้นตัวทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะกรุงเทพเองนี่นะครับก็เข้ามาในระดับนี้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำให้มีการฟื้นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ